ครับสวัสดีครับผมบังดลดลมนัสกเจจากเว็บไซต์เกษตรทำกินนะฮะวันนี้กลับมาอยู่บ้านที่บ้านเกิดที่ตำบลเกาะสะบ้าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะฮะ ตอนนี้ ที่บ้านเราเองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงกันเยอะนะฮะจากหมู่บ้านเล็กๆที่เป็นชนบทในอดีตนะฮะ ตอนนี้กลายเป็นชุมชนนะฮะ ค่อนข้างจะหนาแน่นนะ เมื่อก่อนในทางหมู่บ้านนะครับจะมีร้านขายของชำอยู่ร้านเดียวนะฮะเดินแทบตายแต่ปัจจุบันนี้ ทุกซอกทุกมุมจะมีร้าน และก็ที่สำคัญนะฮะ มันจะมีร้าน ขายของฝากนะฮะ นะถ้าดูง่ายๆถ้าเรามาจากปัตตานี จะอยู่ที่ หลักอม บอกว่าจะไปจะนะยี่สิบสามกิโลทางนี้คือไปจะนะไปหาดใหญ่นะคือเข้าขึ้นกรุงเทพ ถ้าเราดูอันนี้ขาลงนะ ทางนี้จะไปปัตตานียะลาและนราธิวาสระหว่างทางตรงนี้นะ เนี่ย ก็เมื่อก่อนเป็นปลาเสม็ดปลายงนะปลายงนี่คือยังเหียยังเหียงนะ แต่ตอนนี้ เป็นร้านชุมชนผมดูหลายรายการที่ผมชอบเลยก็มานะ เนี่ยกลับมาสิบกว่าวันผมมาสามครั้งตรงนี้มาเพื่อจะซื้อ ของที่เราชอบสมัยเด็กๆมีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ดเสม็ด เห็ดเสม็ดก็คือเห็ดขมเห็ดยูคาเนี่ยแหละแต่บ้านผมนี่เขาเรียกเห็ดเสม็ดผมกินตั้งแต่เด็กๆมันจะขึ้นตามป่าเสม็ดนะฮะ แล้วก็จะมี ปลาฉลามแดดเดียวแล้วก็อาหารทะเลเยอะแยะ เดี๋ยวผมจะเลือกดูว่ามีอะไรบ้างนะ นี่นะ จะไปสงขลาก็ห้าสิบหกกิโลจากบ้านผมนะ หัวมุมของร้านนี่นะ นี่ บางบ่าวครัวฮาลาลซีฟู้ดนะก็เป็น น่าจะเป็นร้านอาหารตามสั่งน้ำนะนี่ด้านหลังนี่ตอนนี้เย็นนะเย็นเย็นมากแล้ว คือร้านมุสลิมเนี่ยเย็นเย็นเนี่ยเขาจะปิดเพราะว่าเขาจะต้องไปละหมาดมักริบและก็อิสานะเขาจะเปิดแต่เช้านี่นะ นั่งกินตรงนี้นะ อาหารตามสั่ง แต่นี่ก็ แป้งสาลีโอ้โหแป้งสาลีก็มีเกลือเกลือนี่นี่ชัดเจนละอยู่อยู่ชายทะเลเกลือทะเลนะนี่เกลือทะเล นี่ก็ของเยอะแยะส้มโอส้มโอสายพันธุ์อะไรบ้างก็ไม่ทราบนะ คือส่วนใหญ่นี่ล้วนแต่จะเป็นสินค้าประมงและสินค้าเกษตรนะ ที่เป็นของฝาก ถ้าใครขึ้นมาจากปัตตานีจะไปหาดใหญ่จะไปซื้อของฝากนั่นก็คือเกลือโป๊ะเกลือโป๊ะนี่ก็คือข้าวเกรียบนะข้าวเกรียบปลานะปลาตัวนี้เขาทำจากปลาลังเขียว นะปลาลังเขียวหรือปลากูเรียกปลากูแลนะ นี่ เยอะแยะของกินนะ มะม่วงหิมพานต์นี่นะ ก็ต่อไปนี้ขึ้นมาผมจะกลับเวลาจะกลับไปกรุงเทพขึ้นมาผมไม่ต้องไปไปไปแวะลงไปซื้อริมทางหรือจะไปหาดใหญ่แล้วซื้อที่นี่นะมีทุกอย่างกะปิ แต่วันนี้ยังไม่ซื้อของฝาก จะซื้อของที่ กินในบ้านเองนะ นี่คือน้ำตาลแว่นฮะ น้ำตาลแว่นแว่นเล็กๆเนี่ยฮะนี่เป็นน้ำตาลนะฮะก็ถ้าทางทางภาคกลางก็จะกินน้ำตาลปี๊บนะฮะแต่ที่นี่เป็นน้ำตาลแว่นนะ นี่นี่แว่นใหญ่หน่อยก็อย่างนี้เนี่ยฮะ อันนี้ก็ปลาสละ อันนี้ก็ ปลากระเบนแดดเดียวนะโอ้เยอะแยะนะผมไม่สันทยาแล้วแหละเมื่อย ดูเองนี่แม่ค้าอยู่นี่เองเนี่ยนี่แม่ค้าเนี่ย เนี่ยเอาอมยิ้มแม่ค้าก็ติดโทรศัพท์อีกนะเล่นเล่นไลน์อยู่ทั้งวันเลยนะ เป็นไงแม่ค้าขายดีไหมแต่ละวันแต่ละวันเนี่ย
เรื่อยๆจ้ะ
เออส่วนใหญ่ที่จะขายได้วันไหน
ก็ได้ทุกวันนั่นแหละบางวันก็ไม่มีคนบางวันก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
สุ สุศุกร์เสาร์นี่เสาร์อาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะมันตรงนี้ห่างจากฝั่งใช้นิดนึงนะก็เป็นทะเลนะ เดี๋ยวนี้ในหมู่บ้านผมไม่ธรรมดานะจากชนบทมาเป็นชุมชนแล้วก็มีรีสอร์ทด้วยนะนี่ตรงนู้นนะมีมีรีสอร์ทนะอยู่ใกล้ๆบ้านผมเองไปก็ประมาณสัก ร้อยเมตรก็มีรีสอร์ทแล้วนะฮะ เป็นรีสอร์ทเล็กๆคล้ายๆกับโฮมสเตย์นะ นี่นะ อาหารทะเลชื่อร้านว่าวานีของฝากนะ อยู่ตรงนี้นะวานีของฝาก อยู่หมู่ที่สี่ตำบลเกาะสะบ้าอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาสังเกตดูง่ายๆนะถ้าดูหลักกิโลยี่สิบสามกิโลจะถึงจะนะนะห้าสิบหกกิโลจะถึงสงขลาใช่เลยนะอยู่ซ้ายมือนะ นี่มีเยอะแยะไม่สัญญานี่นะ โอ้ นี่ปลาดุก ปลาดุกร้าเหรอใช่ไหมอ๋อปลาดุกร้าก็มีนะ นี่ปลากุเลา อย่าสับสนนะเอานี่ปลาอินทรีอย่าสับสนนะปลากุแลกับปลากุเลานะปลากุแลนี่ก็เป็นปลาตัวเล็กๆนะฮะปลาลังเขียวถ้าเป็นปลากุเลาเนี่ยปลาใหญ่ๆอย่างที่ อ่าปลาเค็มกุเลานี่ทองของตักใบนี่แพงมากนะแพงมากดวนก็เป็นพันนะ นี่นะ วันนี้ที่ผมมานี่นะฮะ เป้าหมายชัดเจน ก็คือ หาปลาฉลาม กระโปะสดนะฮะ แท่งละยี่สิบ กระโปะนี่ก็คือข้าวเกรียบนะ มันเป็นแบบนี้นะ นี่นี่กระโปะสดๆจับมาเสร็จก็หั่นหั่นบางๆกลับไปทอดนะฮะจะทอดจะย่างก็แล้วแต่อันนี้กระโปะเหมือนกันอันนี้คือกระโปะที่เรียบร้อยแล้วสำเร็จรูปนะ โน่นก็ส้มโอผมไม่แน่ใจว่าพันธุ์อะไรนะลายเมล็ด ส้มโอหวานลายเมล็ด นี่นะ แต่ส่วนใหญ่ทางใต้นี่ก็จะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นอ่าทับทิมสยามนะ นี่แหละที่ผมมาวันนี้นะ นี่ อ๋อไม่ใช่ขออภัยอันนี้หอยนะหอยเค็มหอยหอยเสียบนี่นะ หอยเสียบนี่ที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าปลากุแลนะปลาลังเขียวนี่เป็นแบบนี้นะ นี่นะ เนี่ยคือปลากุแล อันนี้ปลาอินทรีนะ ปลาอินทรีนี่นะบ้านผมเองนะเดี๋ยวนี้มันง่ายเลยกลับบ้านทีก็ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นแล้วมาที่นี่แหละเดี๋ยวปลากุแลก็ซื้อไปนะซื้อไปฝาก นะนี่ก็ปลาจวด ปลาจวดนี่สำคัญนะ อย่ามองข้ามปลาจวดนี่ดูหน้าตาถ้าดูให้ดีๆก็จะเป็นคล้ายๆปลามาขนมจืดเป็นปลาที่มีโอเมก้าสูงมากนะ ไม่ต้องไปซื้อปลาแซลมอนกิโลสี่ห้าหกร้อยนี่นะปลาจวดนี่นะกิโลร้อยกว่าบาทเนี่ยถ้าสดๆขึ้นมาบางทีก็แปดสิบบาทเก้าสิบบาทนะเนี่ยโอเมก้าสูงมากนะ นี่ก็ปลาสละนี่ก็ปลาจริงจังนี่นะ ของฝากเต็มนะเต็มไปหมด นี่นะเต็มไปหมด นี่นะ ผมยังหาไม่เจอ โอ้แอบมาตั้งตรงนี้เองของที่หา ฉลามครับ นี่นะนี่ฉลามนะ เป็นฉลามทรายแดดเดียวนะ วันนี้จะซื้อมาที่มาข้ามถนนมาวันนี้เนี่ยนะ บ้านผมอยู่ฝั่งโน้นนะ ก็เพื่อจะมาซื้อสองอย่าง หนึ่งฉลามแดดเดียวนะ นี่นะฉลามแดดเดียวถุงละหนึ่งร้อยกี่ชิ้นไม่รู้นะ กี่ชิ้นน้องเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหลายชิ้นอยู่นะ นี่ฉลาม ของหวานก็มีนะ นี่ครับ กินไรลานั้น เอ๊ะ เติมกินไรลาว นี่นะ เนี่ยที่ผมหามา ที่ผมมาวันนี้ก็มีสามอย่างนะก็หนึ่งละ ปลาฉลามแดดเดียว สองเห็ด เห็ดเสม็ดนะ นี่ เห็ดเสม็ดโอ้โหเรืออยู่นิดเดียวเองเรือสามถุงนะโอ้นี่เรือสามถุงเองนะ นี่เห็ดเสม็ดถุงละ นี่ละที่หามาชอบจริงๆชอบตั้งแต่เด็กๆนะโอ้โหระบานสวยด้วยเนี่ยนี่แหละเห็ดเสม็ดเห็ดเสม็ดต้องเป็นทางใต้นะทางอีสานเขาเรียกเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคาแต่ดอกทางอีสานไม่ใหญ่แบบนี้นะแล้วก็ที่นี่จะขมกว่านะ คือพูดง่ายๆว่าทางใต้เนี่ยก็คือต้นตำรับเลยนะเห็ดเสม็ดผมหาตั้งแต่เด็กๆฮะ ฝนแรกมาถ้าฝนตกหนักก็ต้องไปหาตาตาปลาเสม็ดมันจะขึ้นมาเนี่ยนะดูที่ดอกใหญ่เลย ผมไม่รู้ว่ากี่กรัมแต่ถุงเนี้ยห้าสิบบาทนะเนี่ย แล้วก็อีกนู่นที่ต้องการนะคือแตงโม นั่นแหละแตงโมเป็น อาหารหลักที่กินอยู่ประจำอยู่กรุงเทพก็กินแตงโมนี่แหละกินแตงโมกินกล้วยกินฝรั่งนี่แหละ นะนี่สามอย่างนี้ที่มาแต่ว่าวันจันทร์นี้คงจะกลับกรุงเทพก็คงจะมาซื้อแถวนี้คงจะไม่ไปซื้อที่ใหญ่ไม่ไปซื้อที่อื่นแล้วนะ นี่นะ ที่นี่นะนี่ก็คือร้าน ค้า ของฝาก ที่เป็นสินค้าจากเกษตรและประมง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะจะเป็นของปลาน้ำเค็มกับ ผลไม้บางอย่างเช่นแตงโมส้มโอแล้วก็ หลายๆอย่างที่บางบางส่วนก็เอามาจากมาเลเซียนะ เนี่ยนะเนี่ยเนี่ยนี่รถจอดมาแวะซื้อนะ ก็สะดวก สิ่งที่ผมต้องการในวันนี้ครบ หนึ่ง ปลาฉลามแดดเดียวสอง เห็ดเสม็ดหรือว่าเห็ดขมหรือว่าเห็ดยูคาสามแตงโมที่เหลือขึ้นมาก็อาจจะเอาปลากูแลหรือว่าปลาลังเขียวด้วยนะครับนี่ฮะสะดวกดีกลับมารอบนี้ก็ได้กินเกือบทุกอย่างที่อยากจะกินที่เรากินตั้งแต่สมัยเด็กๆครับ